สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกม Eversoul ในราคาถูกอยู่นะครับ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ จอห์นชาวไร่นะครับผมสะดวกรวดเร็วเติมได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ และร้านนี้นะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ มีทุกแพ็คให้เติมเลยนะครับ ซึ่งทุกแพ็คเนี่ยราคาถูกมากๆเลยนะ ใครที่สนใจจะเติมเกม Eversoul นะครับ ลิงก์ร้านจอห์นชาวไร่อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ที่จะเติมเกม Eversoul อย่าลืมนึกถึงร้านจอห์นชาวไร่นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ฮะและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Eversoul นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง อาติแฟค กันนะ ซึ่ง อาติแฟค นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญกับตัวละครของเรามากๆเลยนะ เหมือนเป็นการ์ดใส่ให้กับตัวละครนั่นแหละครับทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมี skill ที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างอย่างเช่นของวิเวียนนะครับถ้าเกิดใส่ อาติแฟค ให้กับนางเนี่ยเวลาเราใช้ Cutting Wild Blade นะครับเราก็จะได้รับ mana คืนมา 500 หน่วยนะครับเราจะได้ใช้ skill ได้บ่อยขึ้นยังไงฮะแล้วการใส่ อาติแฟค ให้กับตัวละครของเรานะครับหาไม่ยากเลยนะก็มาตรงที่ตู้กาชานะครับตู้สุดท้ายเลยเนาะ Artifact Summon นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกด้วยนะว่าเราอยากจะได้ Artifact อันไหนนะครับเราก็สามารถเลือกได้ 3 อย่างด้วยกันนะครับซึ่งการเลือกเนี้ยมันไม่ค่อยหลุดเหล่สักเท่าไหร่นะที่ฉันเลือกไว้นะครับก็จะเป็นของวิเวียนนิโคแล้วก็ไนอานะครับเดี๋ยวจะสุ่มให้ดูก็แล้วกันนะว่ามันได้ง่ายจริงหรือเปล่านะครับ มา ดู แหกตาแหกตูดดู มาละ ไม่ค่อยรุนเลสักเท่าไหร่นะเห็นปะนะครับโหได้มา2อันเลยซึ่งถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วนะครับมันก็จะเป็นเศษให้10เศษเนาะครบ100เมื่อไหร่ก็ไปอัพ artifact ได้เลยนะครับเมื่อเราได้ artifact มาแล้วใช่ไหมครับเราก็ใส่ให้กับตัวละครได้เลยนะสมมุติฉันจะใส่ให้วิเวียนก็แล้วกัน keepsake ครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีการ์ดอ่ะมันจะเป็นรูปบวกใช่ไหมนายก็กดเข้าไปครับแล้วก็กดใส่ได้เลยมันจะมีชื่อตัวละครของเราอยู่แล้วอะฮะเวลาอัปเกรดก็ตรงนี้ครับ enhance ซึ่งการใส่การ์ดเนี่ยเอฟเฟกของเรานะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นและนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้ status ตรงนี้ด้วยนะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเลือดอัตรา cri แล้วก็ cri damage นะครับตรง Ascent ตรงนี้ครับเราก็จะต้องสะสมเศษการ์ดให้ครบตรงนี้ก่อนนะ200เศษครับแล้วถึงจะเลื่อนขั้นได้ต่อไปก็จะเป็นกรอบส้มแล้วนะครับแบบนี้ส่วน Enhance ตรงนี้นะครับก็ต้องใช้หินตรงนี้ในการอัพด้วยนะซึ่งหินตรงนี้นะครับเราสามารถหาได้จาก Hall of Memory ก็คือตรงนี้เนาะ Adventure แล้วก็ Challenge Hall of Memory เนี่ยแหละครับตรงเนี้ย แล้วก็หาได้จาก Part Time Job ครับก็คือโหมด town ที่เราสร้างเมืองของเรานั่นแหละฮะก็มีสิทธิ์ที่จะได้หิน Artifact ตรงนี้มาอัปเกรดด้วยอันสุดท้ายหาได้จาก Loot ครับก็คือ Idol ที่เราเก็บสะสมเอาไว้ล่ะฮะเนี่ยครับตรง Loot เนี่ย แล้ว artifact ของแต่ละตัวมันเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรบ้างล่ะ เดี๋ยวฉันจะแปลให้พวกนายฟังทุกตัวเลยนะครับ เริ่มจากตัวแรกเอเดียนฮะ เพิ่ม skill passive ครับ พลังป้องกัน 4%ยิ่งอัพไปเรื่อยๆ พลังป้องกันก็จะมากขึ้น เอฟเฟกต์ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มีเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกัน ถ้าหากศัตรูมีตีแล้วแบบเรากระเด็นอ่ะ มันจะกันได้ด้วยนะ หากมีศัตรู 2 ตัวขึ้นไปอยู่ในระยะ 3.5 เมตรนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันสถานะด้วยนะ แต่สถานะตรงเนี้ยคือไม่รวมเยาะเย้ยหรือยั่วยุนะครับ หากมีศัตรู 2 ตัวขึ้นไปในระยะ 3.5 เมตรนะครับ ต่อไปของอายาเมะนะฮะ เพิ่มเอฟเฟกต์ลด mana ของศัตรูลง 100 หน่วยทุกๆ 2 วินาที หากศัตรูอยู่ในพื้นที่สกิล Encroaching Night นะครับ ซึ่งสกิล Encroaching Night เนี่ย มันจะลดเลือดอย่างเดียวนะ ถ้าเกิดเราใส่ Artifact เข้าไปเนี่ย จะลด mana ด้วยนะครับ ยิ่งอัพก็ยิ่งลดเยอะนะฮะ ต่อไป Mephistopheles นะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์สกิล Multi Dimensional นะครับ พลังป้องกันของศัตรูลดลง 6%เป็นเวลา 18 วินาที ซึ่งสกิล multi ของเมมฟิสนะครับ มันจะเพิ่มโอกาส critical อย่างเดียวนะฮะ อันนี้ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยลดพลังป้องกันลงเข้าไปอีกนะ ต่อไปของแคลร์นะฮะ การใช้สกิล Noble Oath นะครับ จะเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษก็คือฟื้นฟูเลือด 3%หากเลือดของแคลร์มีต่ำกว่า 30%นะครับ ยิ่งอัพมันก็จะฟื้นฟูเลือดได้แรงขึ้นนะฮะ แล้วก็มีเพิ่มภูมิคุ้มกัน damage เป็นเวลา 3 วินาทีด้วยนะ ต่อมาของเจดนะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับสกิล Future Fortune ซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังโจมตี 3%ยิ่งอัพพลังโจมตีก็จะมากขึ้นนะฮะ ต่อไปของลินซี่ฮะ เพิ่มเอฟเฟกต์สกิล Dash ก็จะเป็นอัตรา critical นะครับ 0.4%พออัพไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ มันก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีอีก 1.6%ด้วยนะ ซึ่งสกิล Dash ของเดิมเนี่ย มันจะเป็น damage crit นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ artifact เข้าไปเนี่ย มันจะเป็นอัตรา critical พูดง่ายๆคือเวลาเราตีศัตรูอ่ะ ก็จะมีโอกาสติด critical มากขึ้นนั่นเองนะฮะ ต่อไปของแคทเธอรีน การใช้สกิลแอคนัสนะครับ จะฮิวเลือดให้กับทีมเราทั้งหมดเลยนะ 30%ของค่าพลังโจมตี ยิ่งอัพมันก็จะยิ่งฮิวแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เต็มที่ 150%เลยนะแอคนัสของเดิมเนี่ย มันจะเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมเราอย่างเดียวนะครับ 20% Artifact เพิ่มฮิวด้วย ต่อไปของเชอรี่ฮะ เพิ่มเอฟเฟกต์ฟื้นฟู mana 120 หน่วยทุกๆ 2 วินาที เป็นเวลา 6 วินาทีนะฮะ เมื่อใช้สกิล High Tension ยิ่งอัพ mana เราก็จะได้รับเยอะขึ้นนะครับ ต่อไปโดล่าครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับสกิล passive Barely Alive ซึ่งจะช่วยเพิ่มความต้านทานกายภาพ และความต้านทานเวทนะครับ 8%ซึ่งสกิล passive Barely Alive ของเดิมเนี่ย มันจะมีแค่โจมตีศัตรูโดยไม่สนใจเกราะป้องกันนะครับ 25%หรือตีเจาะเกราะนั่นแหละฮะ เมื่อเลือดของโดล่าเหลือต่ำกว่า 50%และพลังป้องกันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ 80%อัตรา critical เพิ่มขึ้น 30%แต่การได้รับการ heal เนี่ย มันจะได้รับลดลงนะ 50%ถ้าใส่ artifact ก็จะทำให้นางถึกขึ้นนั่นเองอะเนาะ ต้านทานกายภาพด้วยต้านทานเวทด้วยนะครับตัวนี้เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับ จะฟื้นฟูเลือดขึ้น 1%ของค่าเลือดสูงสุดนะ ทุกๆ 2 วินาที ยิ่งอัพการฟื้นฟูเลือดก็จะยิ่งมากขึ้นนั่นเองนะครับไอร่าฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองนะครับ 2% ของค่าเลือดสูงสุด เมื่อไอล่าโจมตีศัตรูตัวที่อยู่ภายใต้เอฟเฟกต์ของสกิล Rune of Decline นะครับ ซึ่ง Rune of Decline นะครับของเดิมเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูลดพลังป้องกัน ลดต้านทานกายภาพและต้านทานเวทลง 18%เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับใส่ Artifact ก็จะฟื้นฟูเลือดด้วย C5 เมื่อใช้สกิล Happy Life Performance นะครับจะฟื้นฟู mana 200 หน่วย ยิ่งอัพ mana เราก็ยิ่งเพิ่มนะครับ สูงสุด 1,600 หน่วยเลยนะครับ ซึ่ง Happy Life Performance นะครับจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นฮิวเลือดให้กับทีมของเราในระยะ 3 เมตรนะฮะใส่ Artifact เราก็จะได้รับ mana ด้วยนะครับไมก้าเมื่อใช้ Cute Life Performance นะครับจะได้รับ mana 200 หน่วยเหมือนกับ C5 เลยเนาะ Cute Life Performance จากเดิมนะครับก็คือการโจมตีศัตรู 220 เปอร์ ถ้ามี C5 อยู่ในทีมก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะใส่ Artifact ก็จะเพิ่ม mana ด้วยฟลินเพิ่มเอฟเฟกต์สกิล Better Alone ที่จะช่วยเพิ่มอัตรา Critical 6%ยิ่งอัพอัตราคริก็จะมากขึ้นนะครับ Better Alone ของเดิมนะครับจะเป็นการโจมตีศัตรู 110%และพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น 26%หากไม่มีศัตรูอยู่ในรัศมี 3 เมตรนะครับ Artifact ก็จะช่วยเพิ่มอัตราคริด้วยฮารุเมื่อเปิดใช้งานสกิล passive Pack Hunter นะครับฮารุเนี่ยก็จะเพิ่มความต้านทานกายภาพ และต้านทานเวท 8% Pack Hunter ของเดิมนะครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเราทั้งหมดเลยนะฮะ 24%เมื่อมีเพื่อนของเราอย่างน้อย 2 คนที่อยู่ในระยะ 3 เมตรนะฮะ Artifact ก็จะช่วยเพิ่มความต้านทานนี้เข้าไปอีกนะคาร่าเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับสกิล Happiness Heal ก็คือฟื้นฟู mana 400 หน่วยนะฮะ Happiness Heal ของเดิมนะครับฟื้นฟูเลือด 150% ของค่าพลังโจมตี และเพิ่มพลังโจมตี 16%เป็นเวลา 10 วินาทีใส่ Artifact ก็จะเพิ่มในส่วนของ mana ด้วยนะครับเรนี่ทุกครั้งที่เราโจมตีแบบปกติหรือใช้สกิลเรนี่ก็จะได้รับ buff เพิ่มอัตรา critical 0.6% สามารถเก็บ stack ได้สูงสุด 15 ชั้น ถ้าอัพไปเรื่อยๆนะครับอัตรา critical ก็จะเพิ่มขึ้น และสามารถได้รับ buff อีก 1 ชั้นด้วยนะครับ อันสุดท้ายสามารถเก็บ stack ได้สูงสุด 20 ชั้นทาเลียเพิ่มความเสียหายให้กับสกิล Star Arrival Day นะครับ 50% ของค่าพลังโจมตี ยิ่งอัพ damage ของเราก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยทำให้ศัตรูติด stun ได้ด้วยนะ 3 วินาที ซึ่ง Star Arrival Day ของเดิมนะครับ damage จะอยู่ที่ 250%โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูให้กับทีมเราทั้งหมดได้อีกด้วย 2%ทุกๆ 2 วินาทีเป็นเวลา 8 วินาทีนะฮะ และฟื้นฟู mana ได้อีกนะครับ 200 หน่วยใส่ Artifact ศัตรูก็จะโดน damage มากขึ้นนั่นเองนะฮะนิโคเพิ่มความเสียหาย Critical Damage 12%สำหรับศัตรูที่ติดสถานะตราขนนกนะครับ ยิ่งอัพ damage Critical ก็จะยิ่งแรงขึ้น วิเวียนได้รับ mana กลับคืนมา 500 หน่วย เมื่อใช้สกิล Cutting Wild Blade ยิ่งอัพเราก็จะได้ mana กลับคืนมาเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ มิเลียม การโจมตีแบบปกติของมิเลียมนะครับ จะทำให้ศัตรูลดความต้านทานกายภาพลง 6%เป็นเวลา 9 วินาที ยิ่งเราอัพไปเรื่อยๆนะครับ Critical Damage ที่ศัตรูโดนเนี่ยแรงขึ้นอีก 15%แล้วถ้าเกิดเราอัพสูงสุดนะครับศัตรูจะได้รับ Critical Damage สูงสุดอยู่ที่ 24% โคอี้เพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับสกิล Indomitable Will นะครับโล่จะมีค่าเท่ากับ 10%ของเลือดสูงสุดที่โคอี้มีนะครับและจะคงอยู่เป็นระยะเวลา 14 วินาที ยิ่งอัพโล่ของเราก็จะยิ่งหนาขึ้นด้วยนะ แล้วเอฟเฟกต์ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นได้รับ mana กลับคืนมาด้วยนะ 1,000 หน่วย สูงสุดเนี่ยเราจะได้รับ mana กลับคืนมา 2,000 หน่วยเลยนะครับ ซึ่งสกิล Indomitable Will จากเดิมเนี่ยมันจะไม่มีการสร้างโล่เข้ามาเลยนะ มันจะมีแค่ความต้านทานกายภาพกับต้านทานเวทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฮิวเลือดด้วยเนาะใส่ artifact ก็จะมีโล่ขึ้นมาแล้วนะครับทำให้ตัวของโคอี้เนี่ยหนาขึ้นไนอาจะฟื้นฟู mana ทันทีนะครับ 500 หน่วย เมื่อถูกโจมตี และจะร่ายเวท Will of Dream นะครับเป็นระยะเวลา 4 วินาที ในระหว่างนั้นเนี่ยไนอาจะไม่โดนโจมตีหรือตกเป็นเป้าหมายนะครับ cooldown อยู่ที่ 24 วินาที ยิ่งอัพไปเรื่อยๆนะครับ mana เราก็จะได้รับกลับคืนมาเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะ 2.5 เมตรนะครับติดหลับด้วยนะ เท่ากับระยะเวลาของ Will of Dream นะครับก็คือ 4 วินาทีนั่นเอง สูงสุดนะครับจะได้รับ mana 2,000 หน่วย แล้วก็ Will of Dream เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 6 วินาทีนะครับ Violet อัตรา Critical และ Damage Critical เพิ่มขึ้น 4%เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับ ยิ่งอัพเนี่ยอัตรา cri กับ damage cri สูงสุดอยู่ที่ 20%เลยนะครับรีเบคก้าเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับสกิล Yellow Anti Recovery Injection ซึ่งจะลด mana ของศัตรูลงนะครับ 600 หน่วย ยิ่งเราอัพนะครับศัตรูก็จะโดนลด mana มากขึ้น แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ฟื้นฟู mana ให้กับรีเบคก้านะครับ 1,000 หน่วย เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะ อัพสูงสุดนะครับ mana ที่รีเบคก้าจะได้รับเนี่ยเปลี่ยนเป็น 2,000 หน่วยเลยนะครับ ซึ่งสกิล Yellow Anti Recovery นั้นอ่ะของเดิมมันจะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับและทำให้ศัตรูติดพิษ แล้วก็ยังทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับการ heal ลดลง 50%แต่ถ้าเกิดเราใส่ artifact เนี่ยศัตรูก็จะโดนลด mana ด้วยนะฮะพรีมเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับสกิล Wanna See a Magic Trick ซึ่งจะมอบโอกาส 30%นะครับในการเพิ่มความเร็ว พลังป้องกัน แล้วก็อัตราคริให้กับทีมของเราทั้งหมดเลยนะครับ 4%เป็นเวลา 9 วินาที ถ้าเกิดเราอัพไปเรื่อยๆนะครับนอกจาก speed พลังป้องกันอัตรา critical จะเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสในการติดเอฟเฟกต์นี้ด้วยนะ จากเดิมเนี่ยมันจะเป็น 30 ใช่ไหมยิ่งเราอัพเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ 50%เลยนะครับสกิล Wanna See a Magic Trick จากเดิมนะครับมันจะเป็นการฮิวเลือดให้กับทีมเราทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ลบเอฟเฟกต์ debuff 2อย่างใส่ artifact ทีมเราก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของ speed พลังป้องกันอัตราคริด้วยนะครับแจ็คเกอลีนเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 12%เป็นเวลา 30 วินาที ยิ่งอัพไปเรื่อยๆนะครับพลังโจมตีของเราก็จะรุนแรงขึ้น แล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเข้ามาด้วยนะ เพิ่มการหลบหลีกอีก 10 หน่วยนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ 20 หน่วยอิลูชาการโจมตีแบบปกติของอิลูชานะครับถ้าศัตรูที่ติดสถานะช็อกอยู่เนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองนะครับ 2%เป็นเวลา 8 วินาที ซึ่งสามารถเก็บ stack ได้สูงสุด 5 ชั้นด้วยกัน ยิ่งอัพนะครับความเร็วก็จะยิ่งสูงขึ้นด้วย 5%แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีกับตัวเองอีกนะครับ 3%สูงสุดอยู่ที่ 6%เปตราเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับสกิล Soul Explosion ซึ่งจะดูดซับ 0.5% ของเลือดของศัตรูนะครับทุกๆ 2 วินาที เป็นระยะเวลา 18 วินาที ซึ่งความเสียหายของเอฟเฟกต์เนี้ยต้องไม่เกิน 100%ของค่าพลังโจมตีนะ ยิ่งอัพไปเรื่อยๆนะครับก็จะยิ่งดูดเลือดแรงขึ้นด้วยนะ ซึ่งสกิล Soul Explosion นะครับจากเดิมเนี่ยเวลาเปต้าถูกศัตรูโจมตีมาใช่ไหมครับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเนี่ยก็จะโดน damage นี้ไปด้วยนะพอเราใส่ artifact ปุ๊บมันก็จะดูดเลือดศัตรูด้วยนะครับทำให้ตัวของเปต้าเนี่ยโคตรจะหนาเลยนะนีนี่ศัตรูที่โดนการโจมตีแบบปกติของนีนี่นะครับจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติม ซึ่งถ้าเกิดเราเก็บ 6 stack ได้เมื่อไหร่นะครับศัตรูก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ 30%ของค่าพลังโจมตี อันนี้คือแค่โจมตีแบบธรรมดานะ ไม่รวมสกิลนะครับ ซึ่งเวลาอัพไปเรื่อยๆเนี่ยการโจมตีของนีนี่ก็จะรุนแรงขึ้นเอฟเฟกต์ที่เพิ่มเข้ามานะครับเก็บ stack แค่ 5 กองเท่านั้น สูงสุดเก็บแค่ 4 กองเองศัตรูก็จะโดน damage ของนีนี่เนี่ยมากขึ้นและก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ artifact ทุกตัวเลยนะ จากที่เราได้ดูมาเนี่ยบางตัวละครอ่ะมันก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ของสกิลนั้นๆเนาะส่วนบางตัวเนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับแต่ที่แน่ๆ artifact เนี่ยใส่แล้วจะทำให้ตัวละครของเราอ่ะโหดขึ้นมากๆเลยนะครับเป็นอีกโหมดหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไป ละ